สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้มารีวิว รถใหม่ครับ ไม่เห่าเก่าเขา <laughs> เดี๋ยวพาเบิง ยางเบิงสภาพก่อนนะครับ เป็น DC 60 ครับ <coughs> DC 60 ก็ออกเกี่ยวมาแล้วครับ งานได้งานสองงานนะ ช่วงล่างเต็มสุดโตครับแน่นสุดจุดครับช่วงล่าง แน่นทุกจุด ช่วงล่างดีครับ <coughs> ช่วงล่างดีแต่ว่าสกรูหนึ่งสกรูสองตัวตั้งตัวนอนนี้บ่ทันเช็คอยู่ครับ บ่ทันเช็คอยู่ ช่วงท้ายก็ ประมาณนี้นะครับ รถเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงล่างแน่นครับแน่นแน่น แท็กดี แท็กดีครับ แท็กดี เกียร์ดีครับ ช่วงล่างแน่นสุดจุดครับ นี่ครับ เกียวดัน เป็นเกียวดันนะครับ DC 60 พัดนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็น60ตัวสุดท้ายก่อนจะมาเป็น70ตัวแรกนะครับ ก่อนจะมาเป็น70ตัวแรก ล่าใบมีด ดีครับ ใบมีดดี หัวจรวดดี เกียวดันครับ
ไปเกี่ยวเขามันกบเต้นออกบ่หน่อย
เกียวดันครับ
ไปแม่เอามาให้แม่เนี่ยเด้อ
นี่ครับผ้ายางเบิงสภาพซะก่อน เดี๋ยว จังสิผ้า รีวิวนะครับ จุดนั้นจุดนี้ มากก็ เกี่ยวได้เรื่อยอยู่ครับ แต่ว่า ก็มีจุดแก่ อยู่สองจุดครับก็แก้แล้วแล้วครับ แก้แล้วแล้วมันบ่คล่องครับ มันไปเร็วบ่ได้ มันดันเต็มที่บ่ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแก้จุดใด แก้จุดใดนะครับ นี่ครับ จุดแรก จุดแรกนะครับ เกี่ยวดันนี่ เขาเปลี่ยนมาแต่ปีกายนะครับ เปลี่ยนมาแต่ปีกาย เดี๋ยวต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นรถของหมู่ผมเองนะครับ ขอซื้อต่อจากหมู่ผมมานะครับ ซื้อต่อจากเขามา
ล้าน400,000
ซื้อต่อจากเขามานะครับ ซื้อต่อมาในราคา 140,000 บาทนะครับ 140,000 บาทที่จริงเขาก็จะขาย170,000 180,000นะครับเพราะว่ารถเขาก็ ใส่เกียวดัน ลูกกิ่งลำเลียงกับเปลี่ยนครับโซ่กับเปลี่ยน ชุดเกียร์กับ เฮ็ดใหม่ครับโซ่ข้อช่วงล่างเปลี่ยนใหม่เบิด นะครับ สกอกสกรู เจ้าของรถเดิมคือหมู่ผมเนี่ยก็บอกว่าเช็คมาเรียบร้อยนะครับ คือจังฝาเกียร์สองข้างนี่ครับมันจะมีเสือเป็นเสือสองข้างครับตั้งแต่ตัวนี้ก็ข้างละ 9,000บ่มันว่าหรือคู่ละ 9,000เนี่ยประมาณนี้นะครับ เกียวดันที่แรกนี่คือเอามานี่ ใส่งานบ่ได้ครับ ใส่บ่ได้ ตัวนี้มันสีสุดอยู่นี่นะครับ ตัวนี้สีสุดอยู่นี่แล้วตัวนี้มันสีสุดอยู่ ซื่อนี่นะครับมันเหมือนๆทั้งหมดตัวดำๆนี่คือ ต่อมาใหม่นะครับนี่ต่อมาประมาณ20 กว่าเซนประมาณนี้ครับ มันอยู่นี่ ตอนนี้เวลาเขามันไล่เข้ามาจากฝั่งพุ่น ไล่เข้ามาหอดนี่ มันดันเข้าหากัน พอใบเกี่ยวมันบ่สุดนะครับมันก็มาอังอยู่นี่พออังอยู่นี่ก็เข้าไปเป็นก้อน พอเข้าไปเป็นก้อนปุ๊บ ลูกกิ่งลำเลียงเปลี่ยนใหม่ ช่องว่างทั้งราง มันเหลือหน่อยนะครับมันเหลือหน่อยเพราะมันบ่แม่นข้อสปริงนะครับ แต่นี่ เลยเฮ็ดให้ บ่ให้เขาเวลามันเข้าไปหลายๆนี่ มันแขนนะครับแขนข้อ ก็เลยมือนั้นถอดกันมาเฮ็ด มา เฮ็ด น็อตตัวจับถ้วย ลูกกิ่งนะครับ นี่ มาจ่อตัวนี้ใหม่ จ่อใหม่สองตัวนะครับนี่ให้มันยกลูกกิ่งขึ้นได้นะครับ จ่อมาทางล่างจ่อมาทางล่างแล้วก็ยกลูกกิ่งขึ้นนะครับ ข้อมันก็กว้างกว่าเก่า ก็เศร้าแขนครับไปเกี่ยวก็ ดีกว่าเก่าอยู่แต่ว่าเกี่ยวดันก็ยังบ่ผ่านนะครับ เกี่ยวดันบ่ผ่าน ก็เลยเบิ่งรถคันของผมเป็นต้นแบบ นะครับมาเสริมซื้อใบเหล็กมาเสริมต่อ เสริมเองนะครับ เสริมเอง ครับมาเสริมเองผมกับอายผมนะครับเสริมนำกันซอยกัน ก็เสริมออกประมาณนี้นะครับ เสริมออกประมาณอาจจะ ฟุตหนึ่งซะเนาะประมาณฟุตหนึ่งครับ30 เซน เสริมออก ทางล่างกับประมาณใกล้ๆกันนะครับประมาณเดียวกัน เดี๋ยวเบิ่งผมสิหมุนเบิ่งสิหมุนไหนวะ นี่ โอ้ขานี่ ขานิ้วกวักนะครับ นี่ข้างล่างก็เสริมประมาณเดียวกันนี่ครับ เสริม พอมันมีช่องว่างมันนี่แห้งเห็นบ่ ที่จริงน่ะมันต้องยืดฝั่งนี้เข้าไปอีกนะครับคือของผมนี่ยืดฝั่งนี้เข้าไปอีก เพราะมันมีช่องว่างแห้งเขามันมาอังอยู่ช่วงนี้มันก็เลยเข้าไปเป็นก้อนนะครับเฮ็ดให้แขนข้อได้ นี่คือจุดแถวมาแก่นะครับกระจบล่ะดันเต็มที่ครับบัดนี้ ดันเต็มที่ ใส่เต็มที่เลยครับนี้อยู่สุดคันเร่งเลย สุดตัวเดินนะครับ จุดที่2โอ้จุดที่3นะครับคือจุดแรกก็คือเกี่ยวดันจุด2ก็คือข้อนะครับที่มาแก่ จุด3ก็ บ่แม่นว่าแก่ดอกเอามาเปลี่ยนใหม่ครับตะแกรงมันขาดตะแกรงใน ตะแกรงโค้งนะครับข้างในนี่ ตะแกรงโค้ง <coughs> ใช้ใหม่อันละ1,300ครับ เป็นตะแกรงเหล็ก ภายในก็แจ่มดีครับ สวยๆอยู่ บ่มีปัญหาอย่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวหลังก็ยังของเดิมครับถือว่าใส่ได้ สวยงามอยู่ เหล็กก็ตะแกรงก็โอเคครับ ขนาดข้อกับบ่หัวครับข้อ มีฝุ่นเล็กหน่อยปกติครับซ้ำนี้ บ่มีเม็ดเขาออกตู้งามครับตู้ดีฝาตู้ก็มีสอดแน่ ธรรมดาครับ ซื้อรถมือสองนี่ขอแค่ ราคา บ่หนักเกินตัวรถนะครับ ราคาบ่หนักเกินตัวรถแล้วก็ สภาพพอเบิ่ง ไกลๆเคียงกันครับทั่วๆถูๆใส่ไถใส่กัน บวกลบกบหารใส่กันนะครับเครื่องดีครับคันนี้เครื่องดี เครื่องดีเลย เครื่องดี ช่วงบนกะ ปกติอยู่ครับ ปกติ ซื้อมาในราคา140,000 บาทนะครับนี่โซ่ข้อ โซ่ข้างข้อนะครับ งามงาม โซ่ข้างข้องามโซ่ ตัวไปครับออเกอร์โซ่นิ้วกวัก ดีครับโซ่นิ้วกวักนี่ เปลี่ยนใหม่ เอามาเปลี่ยนใหม่กับเจ้าของคือกัน โดยรวมรถคันนี้ ถือว่าดีครับ ผู้ซื้อ ก็ได้ดีผู้ขายก็ได้ราคาดีครับ ผู้ขายก็ได้ราคาดีผู้ซื้อก็ได้ราคาดีครับเพราะว่า รถซื้อมาเขาบ่ต้องมาจอดเช็คนะครับเขาเฮ็ดงานเลย เพราะว่าเขาเช็คมาเรียบร้อยเบิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับชุดลูกปืน รุ่นเลอร์ นะครับ หล่อน้ำ สกีก็เปลี่ยนใหม่นะครับแท็กกะงาม สปอกเก็ตหรือเฟืองครับตัวเดินนะครับก็สวยพอเบิง บ่ถือกับว่าซื้อแห้งนะครับนี่ ถ้าเขาซื้อราคานี่บางคันนี่ ห่างกว่านี้ครับ ห่างกว่านี้ ห่างแล้วก็มาก็มันยังมาเช็คนั่นเช็คนี่อีกเป็นเบิดหลายนะครับ บางคันราคา150,000 160,000 170,000ไปพุ่นนะครับรถเกี่ยว ปีนี้ว่ารถราคาสิถือบ่แม่นนะครับแพงแพงกว่าเก่า ลูกปืนข้อมันก็ว่ามันเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยเพราะว่ารถเขาเช็คไว้แล้ว มันพร้อมโรงงานนะครับคือ อ้ายผมโทรมาว่า อยากได้รถเกี่ยวนะครับ โทรมาหาผมว่าให้ถามรถคันนี้ให้เพราะปีที่แล้วมันว่ามันสิขายนะครับ คือหมู่ผมนี่ เธอว่าเธอสิขายนะครับก็เลย โทรไปว่าบ่ขายว่าซั่น แม่เฒ่าแม่แล้วว่าบ่ขายคือแม่ของหมู่ผม เพราะว่าเขาเช็ค เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับเบิด20,000 กว่าบาท แต่ว่าโดยความที่ว่าหมู่ผมนี่มันรถหลาย คันนะครับถ้าใครเคยเบิ่งคลิปผมนี่สิเห็นเลยคือ ผมเคยไปถ่ายรถจอห์นเดียร์90แรงแล้วก็ถ่ายผ่านพ่วน18ใบหรือหยังนี่นะครับ นี่นะคือรถหมู่ผมมันมีรถเกี่ยว2คัน ก็เลยขอซื้อมาคันหนึ่งนะครับ สายพานตู้สายพานตัวเดินเปลี่ยนใหม่นะครับแต่สายพานตู้สายพานตัวเดินนี่ก็สิ5,000นะครับ โดยรวมแล้วนะครับสรุปเลยรถคันนี้ถือว่าผ่านนะครับผ่าน เลย บ่ต้องเฮ็ดหยังครับมาเฮาก็มา เช็คซ้ำว่า ซ้ำรถซ้ำคือจังซ้ำรถผมนี่ครับผมใส่ซุปีนี่ คือผมใส่ซุปีเนาะ แล้วก็ผมหูจุดด้อยแล้วตัวนี้ เฮาก็หูเพราะว่าซ้ำเฮาหูจุดด้อยของมันจุดที่มันสิมีปัญหาเฮาก็แก้เพราะว่าตัวจุดอื่น ที่เฮาสมมุติว่าเฮาซื้อมาเฮาบ่ฮู้นี่คือเขาแก้ให้เฮาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาแก้ปัญหาเรียบร้อยเขาเช็คมา ทุกจุดนะครับ ทุกจุดแต่ว่าการเกี่ยวข้าวรถคันนี้ผมก็บ่ทันเห็นดอก การเกี่ยวข้าวผมก็บ่ทันเห็นเห็นแต่ในคลิปบ่ทันเห็นจริงๆเขาก็ถ่ายคลิปไปเกี่ยวน้องชายผมกับอ้ายผมถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง เพราะผมออกเกี่ยวข้าวเสมอนะครับ ก็ พวกนิ้ว กวักนะครับนิ้วกวักกับปกติครับปกติ บ่ซื้อแห้ง ก็ยังถือว่าเนียนอยู่ครับซ้ำนี่ถือว่าเนียนอยู่นี่ บ่ถือของผมนี่รวมนะครับของผมนี่รวมแห้งกว่านี้อีก ครับผมโดยรวมเดี๋ยวผ่านครับรถคันนี้พี่น้อง ผ่านครับ ผู้ซื้อก็ได้ดีหลังคาก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับหลังคาก็เปลี่ยนมาใหม่ หลังคาเปลี่ยนมาใหม่นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับคือนี่มา มี คอมเมนต์ในช่องมานะครับแล้วผมก็ได้เอ่ยปากไปแล้วว่าผมสิรีวิวให้เบิ่งคือผมบ่มีเวลาจักเทื่อ เดี๋ยวพยายามสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับอัปเดต ให้เบิ่ง มือต่อมือของการทำงานนะครับถ้าผมได้ไปคันนี้ผมก็จะถ่ายคันนี้ถ้าผมได้ไปรถ70ผมก็จะถ่ายรถ70นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ขอบบุญขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอตัวออกไปเกี่ยวข้าวกัน สวัสดีครับ